ฟิวเจอร์บอร์ดใช้แบบเนี้ยพ่อ ที่ร้านวัสดุก่อสร้างตามอะไรนะ ดูโฮมตามอะไรเขามีขายแผ่นละเท่าไหร่นะ
118 บาท
118 บาท
อันนี้ซื้อที่ดูโฮม
ครับ ความหนา4 มิล ขึ้นไป มันก็จะมี4 มิล5 มิล5 มิลก็หายากนะมันมี4 มิลเนี่ยเยอะ แต่ถ้า3 มิลจะบางไปนะมันจะอ่อนเกินไป เวลาเราใช้ ทีนี้1แผ่นเนี่ย เราจะตัดออกเป็น7ท่อน หารเลยครับได้เท่าไหร่ปั๊บเนี่ยตัดออก7ท่อนเลย เดี๋ยวแล้วก็มาซ้อนกันแล้วเราก็ตัดออกอีกเป็น4ส่วน แผ่นหนึ่งเราจะได้28ต้น7 4 28ทีนี้28ต้นเนี่ย เราจะใช้เต็ม ทุกแผ่นเลยเพราะเราหารกันแล้วมันจะออกมาใกล้เคียงกันผิดกันไปเพี้ยนกันไปนิดๆหน่อยๆใช้ได้หมดครับเวลาเราทำจริง เนี่ยครับต้นหนึ่งเราจะใช้แค่นี้
เสียบเข้าไปเลย
นี่ก่อนที่จะตัด จากที่นี่ไปสวนได้เนี่ยเราจะต้อง ไปเช็คหน้าไม้ก่อนว่าไม้เราเนี่ย แถวนี้เนี่ยมันมีหน้าไม้หน้า8กี่ต้นหน้า9กี่ต้น หน้า10กี่ต้นหน้า12กี่ต้น หน้าไม้ก็เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางอะเนาะหรือถ้าวัดรอบวงก็หาร3เราจะได้เป็นออกมาเป็นนิ้วเอาดูนิ้วเอาโดยประมาณทีนี้ถ้าสมมุติไม้เราหน้า8ได้อะไรมาหน้า9เดี๋ยวตัวชุดเนี่ยผมจะมีตั้งแต่หน้า6 7 8 9 10 11 12 ไว้ให้พ่อ
8ก็มี
เอาเดี๋ยวมีไว้ให้พ่อก็คือ ถ้าไม้ต้นไหนที่เราจดมาแล้วเราไปเดินจดมาแล้ววัดมาแล้วเนี่ย เราก็มาเลือกตัดเป็นต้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 นไปแล้วเรียงไว้เป็นปึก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 ไปว่าอันนี้แถวที่1นะเราก็เขียนใส่ไว้ เริ่มต้นที่1เป็นสมมตินะเอาเนี่ยเริ่มต้นที่1เป็นหน้า9นะครับเป็นหน้า9เราก็เอาหยิบชิ้น9เลข9มาหน้า9มา เล็งใส่ตรงกลางอ่ะครับด้วยตาเปล่าก็พอไม่ต้องถึงกับเป๊ะ อะไรมากเอากะว่ามันอยู่ตรงกลาง ข้อสังเกตนะครับให้ร่องลูกฟูกมันดิ่งแบบนี้นะ มันจะแข็ง เดี๋ยวเราไปติดต้นใส่ต้นยางตรงนี้ ให้ร่องลูกฟูกมันไปหน้านี้ แล้วเราก็ทาบแบบนี้ครับกะว่ามันกึ่งกลางกึ่งกลางเสร็จเราก็ขีด เราจะได้รอยตามหน้านี้ทีนี้อย่างยกตัวอย่างอย่างต้นเนี้ยเราเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูเป็นเบื้องต้นก่อนเนาะ อันนี้ตัดทิ้งตัดออกไปเลยครับ
จากที่ขึ้น แตก แตกแตก ต้นยาง แสดงว่าแปดไปข้างหน้าก็เลยให้เป็นแนวอ้อมตัด
ขอบแรกเนี่ยเราไม่เน้นนะว่าจะต้องตรงเส้นเป๊ะหรือไม่ขาดบ้างเกินบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ขอบเนี่ยที่เราจะไปชนกับต้นยางต้องเน้นนิดนึง แล้วก็ตัดเฉพาะข้างบน ฝึกนิดนึงครับเอาเศษๆมาฝึกกรีดยังไงมันจะขาดเฉพาะข้างบน
ที่ว่า
กรีดยังไงจะขาดเฉพาะข้างบนแล้วข้างล่างไม่ขาด
มาทางด้วย
ก็คือให้น้ำหนักมือครับฝึกกรีดเศษมันดูเดี๋ยวพอรู้น้ำหนักมือก็ง่ายครับ เสร็จแล้วผ่าครึ่งก่อนอันดับแรกทีนี้เราจะแบ่ง3แบ่ง4ก็ได้แล้วแต่เราครับ
ก็แบ่งสาม
นี่แบ่ง3โอเค แบ่งฝั่งละ3 2ฝั่งก็6ส่วน
กรีดไปทางนี้นี่กรีดลึกเลย
กรีดให้ขาดนะลอง
อ่า
ตอนตัดตรงนี้กรีดให้ขาด
อ่า
เรา test test เลยครับมันต้องยังอยู่แบบนี้
อ่าอ่าอ่าให้มันพับได้
มันต้องยังอยู่แบบนี้นะครับเสร็จแล้วไปหาต้นยางจริงเราจะหงายด้านนี้ขึ้นแล้วสุบเข้าไปแล้ว
อ๋อ
โทษที่หงายด้านนี้ขึ้นแล้วสุบเข้าไปแล้วก็ยิงแม็กใส่ข้างล่างนี้
อ๋อเขาต้องใช้ยิง
ครับใช้แม็กยิงแบบนี้เสร็จแล้วก็จระบีรูปข้างหลังให้มันติดกับต้นยางจบเลยสมมติว่าเราจะติดแถวๆนี้เราก็ขูดเพื่อว่าเวลาเรายาจระบีมันจะได้โอเคหน่อย ถ้าต้นไหนแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องขูด
อ่า
ถ้าต้นไหนมีพวกนี้เราก็เอาขูดหน่อยแต่งนิดหน่อย <coughs> ทีนี้ต้นนี้เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ มองหัวชนท้ายนะพ่อ
อ่า
ประมาณ8นิ้วเลขกลมๆนะมองด้วยตาเปล่า
อ่า 8 นิ้วอ่าอ่า
มองด้วยตาเปล่าเดี๋ยวลองเอา8นิ้วที่ตัดเมื่อกี้พอดีไหม ใกล้เคียงเห็นไหม
อ่า
สวยไหม <laughs> แม็กมา จะทำให้พ่อดูเลย วิธีเล็งอย่างนี้ครับกลางหน้าที่เราเปิดอ่ะ ใส่กับกลางหมวกเลย
อ่า
กลางใส่กลางเราจะได้คุมซ้ายขวาได้เท่ากันนะครับ กลางใส่กับกลาง แล้วกดหมวกให้เทลงนิดๆกดหมวกให้เทลงนิดๆ กดหมวกให้เทลงนิดๆเอาจุดละตัวพอ จุดละทีพอ
อืมไม่เลย
กลางเล็งใส่กลางเนาะ
อืม
กลางเล็งใส่กลางเสร็จแล้วก็ ถ้าใคร ไม่ถนัดก็ถุงมือช่วยเนาะ ผมถนัดที่จะเลิกกับมันได้ครับ เมื่อก่อนทำแมคโครเยอะ <laughs> ผมเมื่อก่อนผมทำเยอะๆผมซื้อเป็นถังกี่ลิตรนะไอ้กี่โลนะ5 โล
อืม
ถัง5 โลก็ถูกลงไปอีกส่วน
เออมันก็ถูกแล้วโอเค
ครับ
เป็นดีเลยครับ
ครับ สีแดงเน้นสีแดงเบอร์3ถ้าเป็นสีเขียวเบอร์2แล้วมันเหลวเกินไป
อืม
พอดีไหม หมายถึงเรียบร้อยหมดแล้วยัง
อืม
แค่นี้แหละพ่อทำแค่นี้
อืมอืมอืม
นี่คือเสร็จแล้ว ถ้าเราทำได้กระชับขึ้นมาโอกาสลมพัด น้ำฝนใส่เนี่ย
อืม
มันมักจะเป็นหัวฝนนิดหน่อยเท่านั้นแหละ
อืมอืม
มันเข้าไปบ้างนิดๆก็ไม่เป็นไร
ใช่ พายุฤดูร้อน
แค่อย่าให้ไหลลิ้นโจ๊ก ถ้าแบบนี้มันไม่ไหลลิ้นแล้วอ่ะ
อ่าใช่
ถึงผสมนิดหน่อยมันก็ไม่เป็นไรคนกดมันก็แข็งทีนี้วิธีอะครับพยายามเอี้ยวเดือยมาหาตรงกลาง
อ่า
เท่าที่พอจะเอี้ยวได้
อ่า
เอี้ยวลิ้นเนี่ย แล้วก็พยายามเอี้ยวถ้วยไว้ให้มันอยู่กลางๆเราไม่จำเป็นต้องหยดลงกลางถ้วยเนี่ยหยดลงตรงนี้ก็ได้อะไรเงี้ยเนี่ยครับพอจัด
อ่า
center มันได้ใกล้เคียงมันก็จะอยู่สภาพนี้
อืมอืมให้ ครึ่งครึ่งกับหมวกเนาะ
ครับประมาณหรือถ้ามันไม่ครึ่งจริงๆก็นิดหน่อยเกินกันบ้างอะไรกันบ้างแต่คือพยายามมอง
ถ้วยมันหา อ่า
center ให้มันได้ใกล้เคียงก็โอเคครับ เนี่ยคือการจัดจุด นะ ฝนตก
อืม
<laughs> เดี๋ยว
โอ้มีฝนด้วย
มีฝนเทียมด้วย
อืม
ไม่เดือดร้อนนะ
อืม